สวัสดีค่ะ นี่วันนี้ป้าเจนมาชวนกินอะไรคะ ไส้กรอก
ยูทูบแล้ว
ไก่ค่ะ
เข้าไม่ได้
โอ้ไส้กรอกอร่อยอร่อย แย่งลูกหลานกินเลยวันนี้ แง่ กินจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ
อืม
จิ้มน้ำจิ้มมะลาก็ได้ จิ้มอะไรก็ได้ ใครนึกเมนูอะไรไม่ถูกใจลองมาดูเมนูป้าเจนพาเพลิน กินทุกวันทุกวันเลยลง YouTube ให้ทุกวัน ไม่ใช่ว่าจะกินเยอะหรือกินน้อยกินอะไรนะ แต่เมนูของป้าเจนก็คือว่า ป้าเจนไปหาอะไรกินมั่ง ทุกวันนี้ สำหรับคนแก่อย่างป้าเจน
กินมือวันใหญ่ยงเหรอ เหมือนกันเลยน่ะ
วันหนึ่งกินอะไรมั่ง กินไส้กรอกไก่ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆจิ้มน้ำจิ้มหม่าล่าก็ได้
กินเพิ่มปะ
ถ้าคุณ ลูกๆหลานๆหรือคุณหาอะไรทานไม่ได้นะคะนึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกเลยว่าวันนี้จะกินอะไรดี
น้ำเพลง เพลงจะเอาน้ำอีกไหม
กินนั้นกินอันนี้ก็เบื่อกินนั้นก็เบื่อกินนี้ก็เบื่อ
กินแค่นี้เหรอ
โอ้มีเมนูอะไรมั่งที่ป้าเจนจะชวนทาน
ถ้าเกิดเอาอีกเราจะตักไปให้อีกไง
วันนี้มาทานไส้กรอกไก่กันค่ะ ไส้กรอกก็มีตั้งหลายอย่างนะคะมีตั้งยี่ห้อมีตั้งหลายยี่ห้อ นะคะแต่รู้สึกอันนี้ถูกใจป้าเจนค่ะ
แม่ ตักแล้ว
<laughs> กินแบบอร่อยอร่อยกินกับลูกๆหลานๆกินหน้าบ้านนี่แหละค่ะ ปิ้งย่าง
ไม่ติด
ย่างแล้วก็มากินเลย
แม่ไว้ใจโต๊ะนะ แม่มากินอ่ะ
กินหนึ่งอันไม่พอกินสองอันกินสองอันกินไม่พอกินสามอันต่อไป
ส่งมายงอ่ะกุ้งเผาไง ยงอ้าว
ใช่ไหม
อยากอะไรคนต้องไง ตรงมาแล้ว เร่งเลย โจ้แบบ
ไม่แก่
กินไป
ได้
กินแก้โรคหิว สำหรับป้าเจนพาเพลิน หิวมาหา คิดถึงไส้กรอกเอาไส้กรอกมาย่างนะ จะไปทอดก็ได้
มันไม่เข้า
จิ้มน้ำจิ้มรสแซ่บ
ที่เขาจะถูก
อร่อยอร่อย
คนไม่ติดจอ
อย่าบอกใคร
อะไรเงี้ยไม่มองหนึ่งสองหมื่น
เอามาอีกอันหนึ่งก็ได้สองสามอันก็ได้มาโชว์เลย
มานางกิน
แต่อันนั้นจะกินเหรอ
ชิวอย่างนี้นะ
แค่อันเดียวสองอันนี่ใครไม่รู้เลยนะ
กินเป็นฟิลแบบทะเลอย่างเงี้ย
แน่ กินหมดเลยดีไหมอ่ะ ป้าเจนพาเพลินกินหมดไหมอ่ะ
ไม่ได้
กินไม่ได้โอ้โหหลานบอกกินไม่ได้นะ
เพราะต้องเหลือให้คนอื่นกิน
ต้องเหลือไว้ให้คนอื่นกินมั่งนะคะโอ้ป้าเจนพาเพลินนี่ชวนกินด้านเจนกินนี่
No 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 no.
เลยเนี่ยหลานขอละหลานขอละหนึ่งอันเอาแบ่งไป แบ่งไปหนึ่งอันเลยนี่ป้าเจนกินแค่นี้ก็ได้นะคะ
ระวังไม้แหลมแทงตาลูก
วันนี้คะลองมานะคะลองมาดูเมนู
ระวังไม้แหลมแทงตา
ก็กินดิเธอ
ค่ะของป้าเจนพาเพลินนะคะอะไรทานไม่ได้ก็มาดูเมนูป้าเจนพาเพลิน
ไก่เนื้ออร่อย
แล้วจะรู้ว่าวันนี้จะทานอะไรกันดีนะคะ
แต่หนังมันกรอบอร่อย
ก็ขอมีความสุขกับการกินนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ